สวัสดีค่ะมุ้ยกินแซ่บค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆหนูๆนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาชม channel แม่มุ้ยนะคะ วันนี้เรามากับสลัดโรร้านC-reen ค่ะ ของพี่น้องชาวประจวบเรานี่นะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยจะพามาชิมว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นสลัดโรสาหร่ายนะคะ สลัดโรไส้กรอกปูอัดของโปรดค่ะ อร่อยมาก นี่อยู่นี่แม่มีมา มาม่าด้วย เอามากินกับสลัดนะคะ จะเข้ากันดีมากเพราะว่าเป็นผักเดี๋ยวแม่คลุกเส้นมาม่าก่อน โอ้เหนียวตุ้ยๆเลยค่ะ เครื่องเคียงแม่เยอะนะคะ หอมมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมากินสลัดโรนะคะกัน โอเค แม่วางเฉียงแล้วนะ แล้วก็วันนี้เรามีกิมจิด้วย โอเค ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเรามากินพร้อมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เดี๋ยวแม่จะลองน้ำจิ้มนี้นะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ตัวนี้เป็นตัวซีฟู้ด หอมมากเลย นี่ อร่อย หาทิชชู่อีกแล้ว ลืม หนึ่งกล่องมีมาแบบว่าเต็มอะค่ะ 40 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแม่ชิมสาหร่ายบ้าง ละมุนลิ้นอ่ะ เสียงป๊าป๊า อร่อยมากเลยค่ะ กินกับมาม่าด้วย จานมาม่าอยู่ไกลไปไหม อร่อย ไม่ชอบไส้กรอกด้านใน กิมจิ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้ม ป้า ขออนุญาตนะคะ ป๊าป๊าเปิดพัดลมให้แม่หน่อย แม่ลืมกดพัดลม อร่อยมากเลยค่ะ ขายในประจวบนะคะ พี่น้องประจวบขายเลยแม่ขอบคุณมากๆเลยที่ส่งมาให้แม่รับประทาน แล้วก็แม่ก็ มาใกล้ไปเดี๋ยวไม่
ไม่นี่ไม่
กดไปเบอร์หนึ่งพอค่ะหันหน้ามาหาแม่
เดี๋ยวเข้ามา
มันร้อน
ขนมจีนน้ำเงี้ยววะ
ลองชิมไหมอร่อยมากเลย
กินก่อน
เขาบอกว่าให้แม่กินก่อนเหลือค่อยกิน เหมือนหน้าขาวกว่าคอไหมวันนี้ จริงด้วยลืมทาแป้งคอ ตาย ลืมมนเนี่ยทุกทีเลยแต่งหน้าแล้วลืมทาแป้งคอ เดี๋ยวเพื่อนบอกหน้าทำไมช่างขาวกว่าคออะไรกัน ก็มีคนว่าแน่เลย สาหร่าย หอม หอมสาหร่าย ขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้รับประทาน น้องเขาขายดีมากเลยนะคะ ปูอัดเขาอะ เป็นปูอัดคุณภาพดี ไม่ใช่มันเหมือนไม่แบบไม่ใช่เหมือนว่าผสมแป้งอะแต่ว่านี่มันแบบว่าอร่อยอะ มันเป็นเส้นเลยอะ อร่อยมาก สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ เข้ากันดีๆ กินกับอะไรก็ได้ค่ะ สลัดโรลร้านนี้ ทำไมวันนี้แม่หยิบเส้นมาม่ายากๆมันไม่ได้อยู่ใกล้ปาก แชง น้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มนี่ถ้าเหลือนี่เก็บไว้จิ้มซีฟู้ด พวกอาหารทะเลได้เลย อร่อย หอมมะนาว ผักก็สดๆค่ะ ทั้งสดทั้งกรอบ คนที่ทานคลีนแนะนำนะคะ อร่อยมากเลย ให้แม่มาเยอะมากเลย แม่ดีใจมาก ทานกับอะไรก็เข้านะ เดี๋ยวแม่ วันนี้ถ้าแม่ทานไม่หมดนะคะ แม่จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ แล้วรอบหน้า เราสามารถเอามากินกับส้มตำได้อะไรได้ เกือบหมดเหมือนกันนะ แป้งเขาก็เหนียวนุ่มค่ะ สวยเลย อร่อย มันหยุดกินไม่ได้อะค่ะ เป็นเพราะอะไรนะ มันอร่อยนี่เอง <laughs> ส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในประจวบนะคะ อยากจะสั่งทานเดี๋ยวแม่แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะ ก็รายละเอียดกล่องละ40 บาท จะเอามากจะเอาน้อยยังไงก็สั่ง แม่ค้าเพิ่มเติมได้เลย ขอบคุณมากๆค่ะ อร่อยมากเลย มีของอร่อยมาให้แม่มุ้ยทานแบบนี้แม่มุ้ย ชื่นใจ ขออนุญาตทานน้ำนะคะ เสียงเพราะ จะฟังเสียงซูดน้ำได้ไหม อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณสลัดโรลร้านC-reen นะคะ ขอให้ร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ น้องๆ หนูๆ ในประจวบนะคะอำเภอเมืองที่อยากรับประทานสลัดโรลนะคะ ก็ เดี๋ยวแม่แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ วันนี้แม่มุ้ยขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย